Met Bangkok Brightside.
วันอังคารนะคะ เป็นประจำเราจะมาพูดคุยกับคุณภูขุนเขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปูเป้
ค่ะ วันนี้แหมจะมาพูดถึงเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเรานะคะ ก็คือความหล่อและความสวยนั่นเอง ซึ่งพวกเราเนี่ยก็ได้มาเป็นดีเจหนึ่งในนั้นก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องของหน้าตานะคะ
<laughs> แน่นอนนะฮะ
ค่ะ คือต้องบอกนะคุณภูความหล่อความสวยอะปูเป้เคยดูสารคดีที่เขาเอาเด็กทารกเลยนะ
อืม ครับ
มานั่ง แล้วก็เขาจะเปิดภาพมีจอซ้ายขวา
อืม
ให้เด็กจ้องดูมีผู้หญิงหน้าตาธรรมดากับผู้หญิงที่หน้าตาสวย และไม่น่าเชื่อว่าผู้หญิงที่หน้าตาสวยกว่า
อืม
เด็กทารกจะจ้องที่รูปนั้นนานกว่า คือมันเหมือนกับว่า
ใช่แล้ว
เขาเรียกอะไรล่ะฮะสัญชาตญาณของเราเนี่ยมีการตั้งโปรแกรมมาแล้วเหรอตั้งแต่ยังเป็นแบบเด็กทารกว่าหน้าอย่างเงี้ยคือหน้าตาดีหน้าอย่างเงี้ยคือไม่สวยไม่หล่อ
ใช่แล้วครับคุณปูเป้สารคดีที่คุณปูเป้ดูผมเองก็เคยดูนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วที่เด็กทารกเขาจ้องนานเนี่ยเพราะว่าเรื่องของความสวยความงามหรือความหล่อเนี่ยครับมันไม่ใช่แค่เรื่องที่ผู้ใหญ่หรือวัยรุ่นเท่านั้นหรือว่าคนที่โตแล้วจะสนใจหรือเข้าใจแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดเลยฮะอยู่ในพันธุกรรมของเรานะฮะอยู่ในยีนใน
อ่ะ
DNA ของเราเลย
อืม
ซึ่งตัวนี้ครับมันน่าสนใจมากเพราะว่าไอ้ความสวยความหล่อที่เด็กเขาจ้องนานกว่าปกติเนี่ยมันตอนแรกเนี่ยต้องไปดูก่อนว่าเอ๊ะแล้วทำไมเขาจะต้องจ้องนานแล้วก็เอ๊ะมันมีผลยังไงต่อการดำรงเผ่าพันธุ์ของเรานะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับใบหน้าที่ดูสวยหรือว่าใบหน้าที่ดูหล่อเนี่ยมันจะต้องมี เขาเรียกว่าปัจจัยสำคัญอยู่3ประการด้วยกันนะฮะอันแรกเลยก็คือว่าใบหน้านั้นนะฮะจะต้องมีความสมดุลคือสองข้างเนี่ยจะต้องเท่ากันถ้าเกิดสมมุติว่าข้างหนึ่งตาย้อยข้างหนึ่งนะครับตามาปกติแล้วหรือว่าข้างหนึ่งแก้มใหญ่ข้างหนึ่งแก้มเล็กอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่หล่อหรือไม่สวยละเพราะว่ามันไม่สมดุลเพราะฉะนั้นความสมดุลเนี่ยสำคัญมากๆเลยที่จะบ่งบอกว่าเอ้ยมัน
อืม
ตัวเราเนี่ยนะฮะมีสุขภาพดี
อ๋อ
คนที่แบบคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีหรือว่าอาจจะมีโรคภัยหรือว่าอาจจะประสบอุบัติเหตุหรือว่าอาจจะมีอะไรผิดปกติก็แล้วแต่เนี่ยนะครับจะมีใบหน้าที่ไม่ได้พูดง่ายว่าไม่ได้สมดุลสองข้างไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้น
คือถ้าหลักเรขาคณิตก็จะบอกสมมาตร symmetrical
<laughs>
คือหลักมันแบบมันไม่เท่าคือระยะของลูกตาหรือถ้าเกิดตาข้างหนึ่งตรงข้างหนึ่งเหล่เขก็จะถือว่าไม่ได้อยู่ในหลักของความสวยงามตามที่พันธุกรรมของเราเนี่ยตั้งเอาไว้
ใช่แล้วครับ คือผมเคยพบคุณหมอท่านหนึ่งซึ่งโอ้เก่งมากๆท่านนี้นะฮะ แล้วก็ท่านสอนเรื่อง golden ratio คล้ายๆกับที่คุณบูเบ้พูดถึงเมื่อกี้เลยครับ ก็คือว่ามันจะเป็นนะครับคล้ายๆเลขาคณิตสากลเนี่ยนะฮะที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นหน้ากากแห่งความงาม
ค่ะ
ซึ่งตลกว่าพอครอบเข้าไปแล้วเนี่ยใช้ได้กับทั้งผู้ชายและผู้หญิง
ค่ะ
ซึ่งไอ้หน้ากากแห่งความงามเนี่ยจะเห็นได้ว่าสองข้างเนี่ยโอ้โหเป๊ะมากเลยนะฮะสองข้างนี้เท่ากันเด๊ะเลยซึ่งผมให้แบบบอกความรู้เสริมนิดนึงไม่ทราบคุณอูเป้ได้อ่านข่าวนี้หรือเปล่าว่าทางเกาหลีนะฮะเขาผลิตหน้ากากขึ้นมาคือผลิตเป็นหน้ากากนะฮะที่ให้คนเนี่ยใส่เข้าไปได้จริงๆแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยดูสวยคือไม่ต้องแต่งหน้านะฮะใส่ไปเป็นหน้ากากเลย
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้อันนี้ยังไม่เคยได้ยินค่ะ
โอ้ตลกมากต้องลองนะฮะคุณผู้ฟังลองไป
ค่ะ
search ดูคำว่าหน้ากากความงามนะฮะเกาหลีโอ้เป็นอะไรที่แบบเห็นแล้วตกใจมากก็คือตาเตอจมูกนะครับแก้มเกิ้มคือทำมาให้แล้วแล้วก็คุณไม่ต้องแต่งหน้าแล้วคุณใส่เข้าไปเลยแล้วคุณก็เดินออกไปนั่นแหละแต่ว่า <laughs> ยังไม่ได้ผลิตออกมาว่าเวลาพูดหรือว่าเวลาที่เราเหลือบตาจะต้องทำไงนะอันนี้คือแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นโมเดลชั่วคราวไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ของ แล้วของผู้ชายก็มีเหมือนกันนะคุณเป้มีแบบไอ้ซิกแพคปลอมนะฮะ
ค่ะ
คือใส่ซิกแพคปลอมเข้าไปเนี่ยใต้เสื้อแล้วก็ใส่เสื้อทับจะทำให้ดูเหมือนมีแบบซิกแพคแล้วก็หน้าอกอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นอะไรที่ประหลาดมาก
ค่ะ อืม นะคะเพราะฉะนั้นคือเบื้องต้นเลยตั้งแต่ทารกมาคือสายตาเนี่ยจะมองไปที่ความเท่ากันสมส่วนของ ระยะตำแหน่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นตาคิ้วหรืออะไรซ้ายและขวาแต่ทีนี้พอโตมาคุณภูมิมันจะมีปัจจัยอื่นๆซึ่งก็ทำให้การมองความหล่อความสวยในแต่ละประเทศเนี่ยแตกต่างกันไป
ใช่แล้วครับความหล่อความสวยแต่ละประเทศเนี่ยต่างกันจริงๆนะครับ
อืม
ซึ่งมันจะมีนะฮะสมัยราชวงศ์ถังก็จะมีการรัดเท้าให้เล็กเล็กเท่ากับแบบเหมือนกับฝ่ามือเนี่ยฮะแล้วก็บอกว่าอันนั้นน่ะ
อ่า
<laughs> คือความสวยนะครับ
ค่ะ
หรือว่านะแถวบ้านเราเองก็คือกะเหรี่ยงคอยาวนะครับเขาก็จะนะครับโอ้ยาวยาว40เซนติเมตรคือยาวกว่าคอคนธรรมดา2เท่ายาวมียีราฟเลยก็กลายเป็นความสวยแล้วก็มีอีกมากมายนะครับแปลกๆแบบริมฝีปากใหญ่โตมโหฬารเลยแล้วแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่นะครับไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาหรือสมัยเนี่ยนอกจากความสมดุลของหน้าที่ทำให้ทารกเนี่ยชอบหน้าที่สวยงามหรือว่าหล่อเนี่ยครับก็คือความพอดีครับคุณอูเป้ความพอดีเนี่ยก็หมายความว่าถ้าเกิดตามันใหญ่เกินไปหรือเล็กเกินไปหรือหูกลางเกินไปหรือเนี่ยฮะหูมันยุบเกินไปหรือว่าปากใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะหรือจมูกใหญ่สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เกิดความไม่สวยงามขึ้นทันทีเพราะว่าอีกแล้วครับตัวพันธุกรรมที่ผิดปกติเนี่ยจะแสดงออกมาในหน้าตานะครับที่อะไรก็แล้วแต่มันใหญ่เกินไปเล็กเกินไปหรือว่าเนี่ยครับโรคนะครับโปลิโอเท้าช้างหรือว่ามะเร็งเต้านมหรือสิ่งต่างๆที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยที่เรามีอยู่ภายในเนี่ยมันจะแสดงออกมานะครับในหน้าตานะฮะที่ไม่พูดง่ายว่าไม่พอดีมีอะไรเล็กหรือใหญ่เกินไปนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ส่วน สุดท้ายที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยหรือว่าการเวลาก็คือความคือเรื่องของผิวพรรณครับคุณอูเป้คือผิวพรรณเนี่ยนะฮะแต่แน่นอนฝรั่งเขาอาจจะชอบผิวคล้ำคนไทยอาจจะชอบผิวขาวแต่ไม่ว่าจะเผ่าพันธุ์ไหนสมัยไหน
ค่ะ
ผิวจะต้องเนียนครับเพราะผิวที่เนียนเนี่ยฮะจะบ่งบอกว่าเราเนี่ยอีกแล้วนะฮะมีพันธุกรรมที่ดีแล้วก็มีสุขภาพที่ยอดเยี่ยมนะถ้าผิวเรานะฮะกระดำกระด่างเลยแล้วแต่นะฮะคือพูดง่ายๆว่าต่อให้ดำก็ขอให้ดำเนียนขาวก็ขอให้ขาวเนียนและอันนั้นแหละครับคือยังไงเด็กทารกก็จะชอบมองเพราะว่ามันหมายถึงว่าเอ้ยคนคนนั้นน่ะมีพันธุกรรมที่
ค่ะ อืม
perfect นะครับ
มีการตั้งค่ามาอย่างนี้แล้วอะนะคะแต่ทีนี้เดี๋ยวหลังเบรกจะมาคุยกันต่อคืออย่างที่คุณภูบอกว่าทุกอย่างอยู่ในความพอดีสมมาตรแต่ก็เคยมีการเอาเหมือนกับว่าทดลองคือเอารูปตาที่คนโหวตว่าสวยที่สุดจมูกอย่างนี้มันโดนที่สุดแต่พอเอามาประกอบเป็นใบหน้าคนหนึ่งคนแล้วปรากฏว่า ผู้คนมองว่าคนนี้ก็ไม่ได้รู้สึกมีเสน่ห์สักเท่าไหร่ต่างกับดาราหรือคนดังที่เขาว่ามองว่าสวยเซ็กซี่แต่คนนั้นอาจจะปากห้อยนิดนึงตาอาจจะมีการโตข้างเล็กข้างแต่พอมันรวมกันแล้วเนี่ยมันได้ความสมบูรณ์แบบก็คือแบบแบบนี้มันน่าสนใจนะคะเดี๋ยวเรามาเมาส์กันต่อ
อืม อืมครับผม